สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้อยู่ที่สุรินทร์นะครับผม กับชุดปั้มซับเมิสขนาด
เออหลายสุรินทร์บอกเขาด้วย
2แรงครับผมอำเภอปราสาทนะครับสุรินทร์ครับผม 2 แรง
ปลาบานใส่เปิดตะกร้าบา
ครับผมวันนี้4แผงนะครับผมทดสอบน้ำอยู่ครับ แดดช่วงบ่ายๆแล้วนะครับผมกับทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผมงานสวยๆครับน้ำแรงๆเลยนะครับผมเนี่ย น้ำสวยเลยครับ เนี่ยชุดนี้4แผงนะครับแรงครึ่ง แผงขนาด 400 วัตต์นะครับผม half cell นะครับผม 400 วัตต์ half cell น้ำสวยน้ำดีน้ำแรงๆแน่นอนครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมงานคุณภาพงานดีๆก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ นะครับบริการทั่วไทยครับผม ทดสอบน้ำเดี๋ยวเราจะขึ้นโครงชุดนี้เป็นโซลาร์เซลล์แทงน้ำนะครับผมโซลาร์เซลล์แทงน้ำ4 เมตรนะครับผมตัวโครงสร้างก็ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์เบอร์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ